มัจจุราชจ้องคอยท่า เวลาไม่คอยใคร ชีวิตร่อยหลอไป เรากำลังทำอะไรอยู่ บัดนี้ เวลาแห่งการปฏิบัติธรรมในภาคบ่ายมาถึงแล้ว จึงขอให้ทุกท่านผู้ใฝ่ธรรมทั้งหลาย ได้โปรดเตรียมตัวออกแสวงหาโมกขธรรม นั่นราวป่า นั่นโคนไม้ นั่นเรือนว่าง เธอจงเดินจงกรม นั่งสมาธิเจริญภาวนา ทำความเพียร เพื่อที่จะชำระกิเลสให้หมดสิ้นไปจากจิตใจ ด้วยความไม่ประมาทเถิด อัปปมาโท อมตังปะทัง ความไม่ประมาท เป็นทางแห่งอมตะ ปมาโทมัจจุโนปะทัง ความประมาทเป็นทางแห่งความตาย อัปปมัตตานมียันติ ผู้ไม่ประมาทไม่มีวันตาย เยจมัตตายถามัตตา ผู้ประมาทถึงมีชีวิตอยู่ ก็เหมือนคนตายแล้ว เกิดตายตายเกิดได้กำเนิดมาเป็นมนุษย์ สู่เส้นทางบริสุทธิ์ในหมู่มนุษย์มนา เกิดทางกายเนื้อหนังเมื่อเผาฝังก็หมด เกิดทางจิตหมดจดใสสดซาบซ่า เคยโศกเศร้าเหงาหงอยเคยใจน้อยใจนิด ก็ปรับปรุงดวงจิตให้มีชีวิตชีวา เคยโมโหโทสะเคยมานะในมนุษย์ ก็เอี่ยมอ่องพองผุดก็สิ้นสุดถือสา เคยโกรธครึ่งบึ้งบูดไม่ขัดขูดความคิด ก็ขัดเกลาดวงจิตให้หมดพิษนำพา เคยดื่มเหล้าเช้าเย็นตัวเหม็นโสมม ก็เลิกดวดขวดกลมเลิกอารมณ์เมาสุรา เคยสูบบุหรี่หลากหลายเคยเมาไม้อบายมุข ก็ฝึกฝนพ้นทุกข์จากอบายมุขทุกท่า เคยเป็นคนหม่นหมองอยู่ในห้องส่วนตัว ก็ผุดผ่องมิหมองมัวจากโลกส่วนตัวเถิดหนา คนเก่าคนก่อนเป็นคนร้อนคนร้าย ก็ขอให้คนนั้นตายจากความร้ายรีลา แล้วมาเป็นคนเกิดใหม่ด้วยจิตใจใสแจ่ม ก่อนความตายแต่งแต้มลงในชีวิตชีวา ตายแล้วตายเถิดอย่าให้เกิดในโลกเก่า ตายจากความโศกเศร้าตายแล้วไม่เน่าหรอกหนา เรามาตายจากกิเลสเพื่อความวิเศษสุขสม ออกจากโลกโสมมด้วยอารมณ์สุกุรา เมื่อใด บัณฑิตกำจัดความประมาทด้วยความไม่ประมาท เมื่อนั้น เขานับว่าได้ขึ้นสู่ปราสาทคือปัญญา ไร้ความเศร้าโศก สามารถมองเห็นประชาชนผู้โง่เขลา ผู้ยังต้องเศร้าโศกอยู่ เหมือนคนยืนอยู่บนยอดเขา มองลงมาเห็นฝูงชนที่ยืนอยู่บนพื้นดินฉะนั้น ผู้มีปัญญา มักไม่ประมาท เมื่อคนอื่นพากันประมาท จะตื่นเมื่อคนอื่นหลับอยู่ เขาจึงละทิ้งคนเหล่านั้นไปไกล เหมือนม้าฝีเท้าเร็ว วิ่งเลยม้าแกลบฉะนั้น บนเส้นทางแยบยลของคนกล้า ต้องฟันฝ่าความลำบากและขวากหนาม เพื่อมุ่งสู่อนาคตอันงดงาม ต้องยืนหยัดพยายามในปัจจุบัน ในบางคราวก้าวพลาดมีบาดแผล อย่ายอมแพ้บนหนทางที่สร้างสรรค์ ใครเล่าอยู่ยืนยงคงกระพัน จงเท่าทันทุกทนในหนทาง ซึ่งแน่นอนในระหว่างเส้นทางสู้ ความทุกข์ยากย่อมมีอยู่ทุกเยื้องย่าง เพียงระวังเวียนวกตกหลุมพราง เดินไปอย่างแยบยลทั้งต้นปลาย ถ้าไม่ก้าวไปข้างหน้าอย่างกล้าหาญ เพราะกลัวการล้มคว่ำขมำหงาย ก็เอาเถิดหยุดยอพอสบาย แล้วก็ตายเปล่าปลี้หนึ่งชีวิต